ายดูแลง่ายนะคะ วิธีการเลี้ยงก็คือให้ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกเนาะนะคะ ก็จะทำให้ใบเงางาม เพราะว่าเราต้องเอาไปไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ การดูแล เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เรากิ่งอันนี้หักแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอยู่ค่ะ โดยวิธีการ อันนี้เริ่มจากทีแรกเขาจะเป็นดอกมานะคะ ออกดอกมา แล้วเขาก็จะกลายเป็นต้นเป็นหน่อ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วเราก็เด็ดตรงนี้นะคะ มาปลูกใหม่ได้เลย วิธีการขยายพันธุ์ของเพื่อนๆคะ <coughs> ใครรู้จักบ้างคะ นะคะ เพื่อนๆดูเนี่ยเศรษฐีเรือนนอก ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะ เนี่ย เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาไปไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ก็ถ้าแดดลำไรใบเขาก็จะเขียวสวยเนาะนะคะ ค่ะ โดยวิธีการ อันนี้เริ่มจากทีแรกเขาจะเป็นดอกมานะคะ ออกดอกมา แล้วเขาก็จะกลายเป็นต้นเป็น <laughs> เขาก็เกิดเกิดต้นขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ขยายนอก เพราะว่าเราต้องเอาไปไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ออกขยายพันธุ์ด้วยการแตกรากขึ้นมาได้อีกเห็นไหม เห็นไหม เป็นต้นไม้ที่ไปได้ไกล เป็นพวงย้อยลงมา อันนี้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมันหนักเกินไปเราก็ต้องตัดแล้วนะ เนี่ยกิ่งมันหักแล้ว อันนี้เป็นต้นไม้อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกนะ กิ่งอันนี้หักแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอยู่นะคะ มีดอกแล้วก็เกิดต้นขึ้นนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เราจะมาแป่ง เพื่อนๆคะ <coughs> ใครรู้จักบ้างคะ เป็นพวงย้อยลงมา อันนี้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมันหนักเกินไปเราก็ต้องตัดแล้วนะ เนี่ยกิ่งมันหักแล้ว <laughs> เขาก็เกิดเกิดต้นขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ขยายนอก เป็นไม้มงคลนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอก เออ ไม้พวกนี้จะเลี้ยงง่ายเลยเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านก็เอาไปแขวนนะคะ เอาไปแขวน ใช้ตะขอแขวนก็ได้เนาะ เลยเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านก็เอาไปแขวนนะคะ เอาไปแขวน ใช้ตะขอแขวนก็ได้เนาะ การดูแล เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เรา นะคะ เพื่อนๆดูในเศรษฐีเรือนนอก ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะ อันนี้เป็นต้นไม้อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกนะ นะคะ เพื่อนๆดูในเศรษฐีเรือนนอก ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะ ก็ถ้าแดดลำไรใบเขาก็จะเขียวสวยเนาะ นะคะ ค่ะ โดยวิธีการ อันนี้เริ่มจากทีแรกเขาจะเป็นดอกมานะคะ ออกดอกมา แล้วเขาก็จะกลายเป็น ต้นเป็นหน่อ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วเราก็เด็ดตรงนี้นะคะ มาปลูกใหม่ได้เลย วิธีการขยายพันธุ์ของ กิ่งอันนี้หักแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอยู่ การดูแล เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราออกขยายพันธุ์ด้วยการแตกรากขึ้นมาได้อีกเห็นไหม เห็นไหม เป็นต้นไม้ที่ ไปได้ไกลเขานะคะ เนี่ยพี่เล็กก็คือพี่เล็กก็ปลูกวางไว้กับดินเนาะนะคะ วางไว้กับดิน คือว่าจะเอามาขยายปลูกถ้าแดดลำไรใบเขาก็จะเขียวสวยเนาะ นะคะ หน่อ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วเราก็เด็ดตรงนี้นะคะ มาปลูกใหม่ได้เลย วิธีการขยายพันธุ์ของก็ถ้าแดดลำไรใบเขาก็จะเขียวสวยเนาะ นะคะ เพื่อนๆคะ <coughs> ใครรู้จักบ้างคะ ใส่กระถาง กระถางหกนะคะ จะเอามาแยก ยังไม่ได้ทำนะ โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เนี่ย ดึงจากดินขึ้นมา กิ่งอันนี้หักแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอยู่ <laughs> เขาก็เกิด เกิดต้นขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ขยายเนาะ เพราะว่าเราต้องเอาไป ไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอก เออ ไม้พวกนี้จะเลี้ยงง่ายเป็นพวงย้อยลงมา อันนี้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมันหนักเกินไปเราก็ต้องตัดแล้วนะ เนี่ยกิ่งมันหักแล้วใส่กระถาง กระถางหกนะคะ จะเอามาแยก ยังไม่ได้ทำนะ โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เนี่ย ดึงจากดินขึ้นมานะคะ มีดอกแล้วก็เกิดต้นขึ้นนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เราจะมาแป่งหน่อ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วเราก็เด็ดตรงนี้นะคะ มาปลูกใหม่ได้เลย วิธีการขยายพันธุ์ของเนี่ย เศรษฐีเรือนนอกค่ะ นะคะ แขวนเขาจะมีย้อยลงมานี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่เอาไปปลูกนะคะ เราก็ทำให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะ <laughs> นะคะ มีดอกแล้วก็เกิดต้นขึ้นนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เราจะมาแป่ง การดูแล เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เรา การดูแล เป็นไม้ที่อยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราเนี่ย เศรษฐีเรือนนอกค่ะ <laughs> เขาก็เกิดเกิดต้นขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ขยายนอกค่ะ มีดอกแล้วก็เกิดต้นขึ้นนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เราจะมาแป่ง เพราะว่าเราต้องเอาไปไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอก เออ ไม้พวกนี้จะเลี้ยงง่ายนะคะ แขวนเขาจะมีย้อยลงมานี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่เอาไปปลูกนะคะ เราก็ทำให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะ <laughs> เพราะว่าเราต้องเอาไปไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะตาย <coughs> คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกนะใส่กระถาง กระถางหกนะคะ จะเอามาแยก ยังไม่ได้ทำนะ โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เนี่ย ดึงจากดินขึ้นมาเลยเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านก็เอาไปแขวนนะคะ เอาไปแขวน ใช้ตะขอแขวนก็ได้เนาะ เป็นพวงย้อยลงมา อันนี้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมันหนักเกินไปเราก็ต้องตัดแล้วนะ เนี่ยกิ่งมันหักแล้ว อันนี้เป็นต้นไม้อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ เขาจะมีดอกเลยนะนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านก็เอาไปแขวนนะคะ เอาไปแขวน ใช้ตะขอแขวนก็ได้เนาะ เพื่อนๆคะ <coughs> ใครรู้จักบ้างคะ เป็นพวงย้อยลงมา อันนี้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ว่า อาจจะมันหนักเกินไปเราก็ต้องตัดแล้วนะ เนี่ยกิ่งมันหักแล้ว กิ่งอันนี้หักแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอยู่ ง่ายดูแลง่ายนะคะ วิธีการเลี้ยงก็คือให้ปุ๋ยสูตร